สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
สัญจร ON AIR ครับ
วันนี้นะครับเราสัญจรมาที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับอยู่ที่ถนนรามอินทรา
ครับ ครับผม
นะครับเพื่อมาดูบรรยากาศของการจัดงานเรียกว่าอาหารมุสลิม
อาหาร ครับ
ซึ่งงานนี้เราใช้ชื่อสากลว่าอิสลามฟู้ด
ครับใช่ครับ
นะครับบรรยากาศในงานก็มีหลายวันนะครับแล้วก็เรามาเก็บบรรยากาศของงานวันสุดท้ายด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งให้ดูบรรยากาศของการแสดงบนเวทีมีการแสดงหลากหลายนะครับแล้วก็ได้รับฟังงานเพลงอาหรับมาเลยที่พี่น้องมุสลิม
ครับ
ชอบฟังกันด้วยนะครับแล้วก็ฟังเพลงของหนุ่มกระชายดำอีกสักครู่เราจะไปดูแล้วก็มีผลงานของน้องปรางนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจะมีการแสดงบนเวทีที่เราเก็บภาพให้ดูส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูตามบูธต่างๆว่าอาหารที่มาร่วมออกร้านในวันนี้แต่ละร้านมีอะไรกันบ้างความอร่อยก็หลากหลายแตกต่างกัน
ใช่ครับ ฟังไปแล้วฮะ ครับผม ครับ หลากหลายฮะ
นะฮะลองชิมแล้วใช่ไหม
ลองชิมมาแล้ว
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
ถูกใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ถูกใจฮะ ก็ชวนแฟนๆฮะที่ที่ชมรายการอยู่นะครับ
ครับ
มาเที่ยวมาชิมมา
ชวนชวนชม ให้ดูภาพแล้วกันเพราะว่างานเลยมาแล้วฮะ
ใช่ครับ
เรามาถ่ายทำก็เป็นบรรยากาศของควันหลงกันแล้วกันนะครับสัญจรมาที่นี่นะครับตอนนี้ไปดูบรรยากาศงานก่อนแล้วกันทั้งบนเวทีและบานบูธต่างๆครับ
ใช่ครับ ครับ
กับน้องปรางนะครับซึ่งมาร่วมงานที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับซึ่งงานอย่างนี้เราเรียกกันว่างานอาหารมุสลิมนะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ไปชมการทำอาหารของคุณชมพู่อาริยานี่นะฮะตอนนี้มาคุยกับน้องปรางมั่งก่อนจะขึ้นเวทีครับบรรยากาศของงานเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็คึกครื้นมากนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าคนมุสลิมแล้วก็คนไทยด้วยค่ะ
บุคคลทั่วไปนะครับที่มาร่วมงานนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดน้องปรางได้ไปชิมอาหารหลายรสชาติหรือยัง
วันนี้นะคะ ก็ชิมโรตีค่ะ
ฮะ โอ้อร่อยนะฮะ
ค่ะอาอาหารอาหารขึ้นหลักของเขาเลยก็คือโรตี
ครับผมแล้วก็มีเมนูอีกหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ชาชักด้วย
หลังจากเราคุยกันแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เดินชม แต่ละร้านแล้วก็ชิมความอร่อยของแต่ละร้านที่มาร่วมออกบูธในงานวันนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากผลงานของน้องปางนิดนึงครับ
ค่ะยังไงน้องปรางก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอัลบั้มชุดที่สามพรุ่งนี้อยากให้มีเธอนะคะอย่าลืมติดตามผลงานของน้องปรางด้วยสมสำหรับอัลบั้มชุดที่สี่นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสักครู่เราจะดูการแสดงของน้องปางนะฮะ
ค่ะ
ว่ากันแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเวทีครับ
เลยนะการเวลา มีเพียงสองเราจะสุขหรือเศร้าไม่มีปัญหา ถ้าจนปัญหาหนักมาฉันอยู่ตรงหน้าฉันจะคอยปลอบใจ วันมองชีวิตนั้น คงมีวันเห็นฟ้าสดใส คงกว่าทางแสงสว่างอำไพ เมื่อทางสองใจใช้ชีวิตร่วม กัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เรามาพร้อมกับสายฝน
ครับ
นะเสียงฝนคำรามอยู่เลยนะฮะ
ครับผม
บรรยากาศตรงนี้นะครับเรายืนอยู่ย่านลาดปลาเค้า
ครับ
นะครับถนนตรงนี้ก็ติดต่อกับเสนาเราเรียกกันว่าย่านวังหิน
อ่า
นะฮะถ้าคุณผู้ฟังจะแวะมาใช้บริการที่ Beauty and Spa คือเจ้าจอมแห่งนี้บริการที่นี่นอกจากจะนวดแผนไทยนวดน้ำมันอโรมาสครับผิวรวมไปถึง การ ประคบโอ้มากมายหลายอย่างนะฮะก็
อ่าครับนวดฝ่าเท้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศดีๆตรงนี้เรามีนักร้องสาวมาร่วม
ครับ
ในการเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนามว่าน้องปรางศิลาพรนะครับเดี๋ยวไปพบเธอข้างในไหมแล้วก็ดูบรรยากาศของเจ้าจอมแห่งนี้ด้วยนะฮะ
พรีเซนเตอร์ครับผม ครับ ครับดีดีเลยครับ ครับ
ว่าแล้วก็ไปเลยนะครับ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าจอมนะครับที่พร้อมจะดูแลสุขภาพคุณผู้ชม
ครับผม ครับ ครับ
นะครับบรรยากาศเป็นไงฮะ
โอ้โหสลัวสลัวแมทเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับ <laughs> อบอุ่นนะฮะ
อบอุ่นด้วยนะครับพร้อมที่จะคลายความปวดเมื่อยพร้อมที่จะดูแลความสวยความงาม
ครับ ใช่ครับ
นะครับและที่สำคัญท่านที่ต้องการจะลดไขมันโอ้ที่นี่ถนัดมากเลย
อืม ที่นี่ครับ
นะฮะแต่ละห้องก็แบ่งกันเป็นสัดส่วนในการดูแลสุขภาพท่านผู้ชมนะครับยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับตามที่เบอร์เราได้แจ้งให้ทราบในมุมจอตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ว่าแล้วก็ไปดูมุมต่างๆของเจ้าจอมนะฮะ
ดีเลยครับ
ครับเชิญครับ ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับน้องปรางนะครับศิลปินสาวของวงการลูกทุ่งอีก หนึ่งคนนะฮะ
ครับ
วันนี้เรานั่งอยู่สถานเสริมความงามเจ้าจอมนะครับก็มีโอกาสแวะเวียนมา ก็ถือโอกาสพูดคุยกับน้องปรางเลยนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องปรางศิภาพรค่ะ
วันนี้มาดูแลความงาม
ค่ะ วันนี้ก็มาใช้บริการ
โดย ครับโดยปกติก็สวยน่ารักอยู่แล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็มาเสริมความสวยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ก่อนจะมาที่เจ้าจอมนี้ทราบว่ามีกิจกรรมหลายที่เลยนะฮะ
ค่ะ ก็ไปสสสรณรงค์เมาไม่ขับ
ครับ
มาค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็แวะเวียนสัมภาษณ์หลายรายการทีวีด้วยนะฮะแล้วก็นิตยสารอีกหลายเล่ม
หลายที่นะฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าผลงานของน้องปรางชุดที่สามกำลังเป็นที่นิยมด้วยนะฮะชื่อชุดฝากได้เลยครับ
ค่ะ พรุ่งนี้อยากให้มีเธอค่ะ
ครับ ก็มีเพลง
แล้วก็อัลบั้มชุดที่สี่นี้ก็
เตรียม
เตรียมทำอยู่
นะก็ก็ใกล้จะคลอด
ค่ะ
ใกล้จะคลอด
ส่วนส่วนคลอดเมื่อไหร่เราจะบอกอีกทีก็แล้วกัน
ท้องแก่แล้ว
<laughs> ตอนนี้เราแวะมาดูความสวยความงามนิดหนึ่ง
ครับผม
ที่นี่นอกจากจะดูแลเกี่ยวกับใบหน้าแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีการนวดแบบแผนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรามีนวดฝ่าเท้า
นวดสปานวดตัว
ครับ ฮะและลดไขมันด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะให้น้องปรางเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ
ครับ ครับผม
ไปใช้บริการของสถานเสริมความงามเจ้าจอม
ครับ
นะว่าแล้วก็เชิญน้องปรางไปแต่ละจุดแต่ละสถานที่กันแล้วกันนะเพราะเรามีห้องแตกต่างกันกับการดูแลความงามเนี่ยนะฮะเชิญนะครับ
เชิญเลยครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับผมยืนอยู่ชั้นสองของ สถานความงามเจ้าจอมนะครับอยู่ที่วังหินนะฮะและนี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับเป็นการนวดฝ่าเท้านะฮะแล้วก็เป็นการล้างเท้าก่อนจะมี การนวดตัวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเฮียอ๊อนะครับพร้อมกับหนุ่มกระชายดำนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกผ่อนคลาย
อื้อหือสุดยอดจริงๆ
ครับ
การนวดครั้งนี้ อืมผมก็นวดมาเยอะแล้วนะ แต่ที่นี่เขาฝีมือ
ฮะ ครับผม
รู้สึก ผ่อนคลายสบายสบาย เอ่อลมจากปลายเท้าแล้วอื้อหือเหมือนกระฉับกระเฉงขึ้น
หายปวดเมื่อยก็ว่าได้นะ
แน่นอนเลยครับผม
เพราะว่าทราบว่าเดินทางไกลมาจากชลบุรีใช่ไหม
จากชลบุรีก็อ่าเด็กเคยได้ยินชื่อเสียงของที่นี่
ครับ
ก็เลยอยากมาลองใช้บริการดูครับผม
ครับผมดีมากเลย
แต่ยอมรับว่าอืมสมคำล่ำลือครับ
นะฮะใช้ได้นะฮะ
สุดยอดเลยครับ
ถ้าใช้ไม่ได้คงไม่ได้นวดนะ
คงไม่ได้นวดแน่นอน
โอ้โหสดชื่นดีนะฮะ
<laughs> ครับใช่สุดยอด
หายปวดเมื่อยเลยนะฮะ
แน่นอนแล้วโหสุดยอดสุดยอด
ครับผมเยี่ยมมาก
นี่ผมนี่ขับรถตอนขับรถมาปวดนะ
ฮะ
พอเข้านี่หายเลย
เอาดีมากครับดีมากโอกาสหน้าต้องแวะเวียนมา
โอเค
ใช้บริการกันใหม่นะฮะ